คลิปของคนเขมรครับที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็มีการไลฟ์สดใน TikTok คุณก้อย คนในบ้านเขาก็บอกว่าทำไมไม่กลับประเทศน่ะ
อืม
คนที่เขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะกลับทำไมอยู่ที่นี่ก็มีกินน่ะทำมาหากินได้ฉันไม่อยากกลับประเทศแล้วจะทำไมอ่ะ
ขออภัยใช้คำว่ากูไม่กลับก็ไม่ได้พูดไม่เพราะนะคะแต่ว่าพูดตามคลิปที่เขาอัดคลิปมาแล้วเขาบอกอย่างนี้เลยกูไม่กลับตรูไม่กลับ
มันเป็นยังไง คุณก้อยเล่าไปเลยรับภาพขึ้นไปเลย <laughs> นี่
คือผู้หญิงกัมพูชาคนนี้เนี่ยนะคะนี่เธออัดคลิปเลยนะคะเธอชื่อจริงค่ะว่าอุเทนสอนวงนะคะชื่อเล่นก็คือไข่มุกชื่อเล่นน่ารักเนาะ
ครับ
เนี่ยเธอออกมาไลฟ์นะคะไลฟ์เป็นประจำใน TikTok นั่นแหละค่ะแล้วก็คือมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มานะคะจากคนชาติเดียวกันนี่แหละตั้งคำถามทำไมยังอยู่ประเทศไทยทำไมไม่กลับประเทศเราก็คือไม่กลับเขมรนั่นเองเจ้าตัวยืนยันชัดเจนค่ะจะอยู่ไทยต่อไปไม่คิดกลับกัมพูชาหลายคนก็เลยตั้งคำถามเอ้าบ้านก็ไม่ใช่ไปอยู่ทำไมล่ะน่ะเธอบอกเอ้าก็อยู่ไทยมีความสุขดีนี่แล้วก็ฝากข้อความถึงคนที่ต่อว่าด้วยนะคะมาหาว่าเธอไม่รักชาติเธอบอกไอ้ชาติก็รักแต่ว่ากูจะอยู่ไทย บอกชัดเจนเลยไม่กลับเขมรไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาสงสัยทำไมกูไม่รักชาติหรือว่าบ้านเกิดตัวเองกูไม่ได้ลืมแต่กูไม่กลับจำเอาไว้ด้วยไม่ต้องมาถาม
ครับ
แล้วก็บอกเลย I don't care ประมาณนี้ว่ากูไม่แคร์
จะกลับไปทำไมก็ในเมื่อถ้ากลับไปแล้วนะงานก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าค่าตอบแทนก็ไม่รู้เท่าไหร่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับคนหลายแสนคนกลับไปที่ประเทศเขมรเนี่ยที่ฮุนมาเนตบอกว่าโอ้ยมีตำแหน่งงานว่างงานเยอะกลับมาพวกคุณกลับมาใครเจ็บป่วยกลับมาเขมรกัมพูชาเนี่ยมีโรงพยาบาลรองรับสุดท้ายกลับไปเนี่ยก็กระเสือกกระสนผมต้องใช้คำนี้นะครับกระเสือกกระสนในการเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งมาแบบผิดกฎหมายแบบเถื่อนๆเธอคนนี้ก็เลยบอกว่าแล้วจะกลับทำไมอ่ะ ไหนดูคลิปบางช่วงบางตอนหน่อยครับน้องไข่มุกฮะ
กูไม่กลับ จบนะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องสงสัย ว่าทำไมกูไม่รักชาติ ลืมบ้านเกิดกำเนิดตัวเอง กูไม่ได้ลืม แต่กูไม่กลับ จำไว้ด้วย ไม่ต้องถาม แล้วก็ไม่ต้องด่า กูไม่แคร์เพราะมึงเองก็ไม่ได้หาเลี้ยงครอบครัวกูอยู่แล้ว ใช่ปะ เพราะตัวมึงเองก็ลำพังก็หาเลี้ยงครอบครัวตัวเองแทบจะไม่รอด แทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว ไม่ต้องมาสนใจชีวิตกูหรอก สนใจชีวิตตัวเอง ก่อนจะดีกว่าไหม ไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนกูหรอกนะ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ดูแลครอบครัวตัวเองให้มันมีข้าวมีน้ำกินเพียงพอ3 มื้อก่อน3 เวลาก่อนนะ กูจะกลับหรือไม่กลับก็เรื่องของกู ฝากมึงด้วยล่ะ
ก็ฟาดคนเขมรด้วยกันเองนะครับที่หาว่าเธอไม่รักชาติก็ในลักษณะถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คืออย่าเสือใส่เกือกเรื่องคนอื่นเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนกินข้าวให้ได้ครบ3มื้อนอนให้หลับท้องให้อิ่มสบายก่อน
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งคำถามในไลฟ์สดท่านผู้ชมครับเห็นบอกว่ามีคนไปถามไข่มุกว่านะฮะสำนึกบุญคุณของประเทศกัมพูชาบ้างไหมไข่มุกตอบอย่างไร ไปฟังดูครับ
ในเมื่อถามมาก็ขอตอบให้นะ จะสำนึกได้บุญคุณหรือว่าสำนึกไม่ได้บุญคุณมันอยู่ที่คนค่ะแต่สำหรับตัวฉัน ฉันสำนึกบุญคุณค่ะ เวลาที่ฉันลำบาก ฉันเอ่ยปากถึงคนไทย คำว่าบุญคุณน่ะเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยนะ เวลาคุณมาทำงานในประเทศไทย แล้วพ่อแม่พี่น้องลูกทางบ้านไม่สบายแล้วคุณเดินไปหาหัวหน้างานของคุณหรือว่าเฒ่าแก่ของคุณเฒ่าแก่ครับผมขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมสัก 3,000 ส่งให้ลูกทางบ้านลูกไม่สบายอยู่บ้านลูกป่วยไม่มีเงินไปหาหมอแล้วเฒ่าแก่ก็ไปเอาเงินส่วนตัวมาให้คุณนั่นแหละเขาเรียกว่าบุญคุณไม่ใช่เข้าใจเงินให้คุณแล้วก็จบ แล้วเวลาที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าไม่มีนายจ้างคนนั้นช่วยคุณน่ะแล้วคุณจะมีเงินไหนส่งให้ลูกส่งให้พ่อให้แม่เพื่อที่จะรักษาตัวจริงไหมนี่แหละเขาให้บอกว่าให้ใช้จิตสำนึกคิดสักนิดนึงบุญคุณของเขามันอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่จ่ายเงินแล้วก็จบแล้วก็ไปเลย
แน่นอนครับคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก
ค่ะคนเข้าไปนะคะแล้วก็บอกว่าถ้ามีคนแบบนี้ในกัมพูชาสักครึ่งประเทศก็คงจะดีบ้างก็บอกว่าผมสังเกตดูแล้วมีไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นแบบนี้บางคนชื่นชมนะคะไข่มุกเอ้ยน้องพูดดีครับคนไทยมีจิตใจเมตตา
นี่ครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ครับประมาณ 4:30 ครับเจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 และก็กองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 นะครับก็บูรณาการร่วมกันนะครับในการที่จะตรวจสอบพื้นที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดนนะครับบ้านที่อำเภอโคกสูงที่สระแก้วเพราะว่าเราได้รับรายงานท่านผู้ชมดูภาพนะครับมีแรงงานต่างด้าวนะครับลักลอบเข้าสู่ประเทศไทยมาแบบเถื่อนๆนี่แหละผิดกฎหมายคือลักษณะแบบว่าถ้ากูอยู่ที่กัมพูชากูตาย
ค่ะ
ขอตายดาบหน้าดีกว่าอย่างน้อยไปอยู่ที่ประเทศไทยดีกว่าเจ้าหน้าที่ใช้อะไรนะในการตรวจสอบเนี่ยใช้โดรน thermal นะครับซึ่งมีการติดกล้องถ่ายภาพนะครับจับความร้อน heat นะครับบินลาดตระเวนก่อนนะครับเพราะมันเป็นยามค่ำคืนท่านผู้ชมดูภาพนี้เห็นชัดเจนเลย
เนี่ยเห็นไหมคะพอมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ในไร่อ้อยอ่ะ
เห็นไหม แล้วลดการสูญเสียด้วยนะครับ
นี่ มันจะเห็นชัด
ปลอดภัยด้วย
ค่ะ
แล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยความร้อนที่มันขึ้นมาเนี่ย อันนี้เห็นชานีวิ่งหนีแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม
นี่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 
นี่วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าความสับสนโอลหม่านของคนเขมรที่กำลังเข้าเมืองมาแบบผิดๆเห็นไหมบางคนไปทางซ้ายบางคนไปทางขวาตอนแรกอยู่รวมกันเป็นกระจุกเลย
ค่ะ
โอ้มาเยอะเหมือนกันนะคุณก้อยดูดิ
มาเยอะค่ะแต่พอรู้อะค่ะเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านที่บ้านอ่างศิลาอยู่ที่โนนหมากมุ่นนะคะกระจายเลยกระจายกำลังกันแล้วก็เลยเข้าปิดล้อมเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมพื้นที่ค่ะ
เห็นไหม สุดท้ายแล้วจับได้ในกลุ่มก้อนคนขนาดนี้เนี่ย52 คนแบ่งเป็นคนเขมร
คนเขมรเนี่ย45 คนนะคะแล้วก็เมียนมาอีก7 คนค่ะ
แน่นอนครับเข้ามาแบบผิดกฎหมายอันนี้นะครับก็มีการถูกจับกุมตัวและสอบปากคำเบื้องต้นทั้งหมดยอมรับสารภาพเลยครับบอกว่าถ้าอยู่เขมรเนี่ยฉันตาย
อืม
แน่นอนแต่ถ้ามาที่ประเทศไทยมาเสี่ยงเอาเนี่ยมันมีโอกาสที่รอดถ้ารอดเนี่ยหมายถึงพวกเขานั้น ยังมีชีวิตที่ดีกว่าอยู่เขมร
เหมือนไปตายเอาดาบหน้า
ลักษณะแบบนั้นเห็นบอกมีนายหน้าด้วยมีคนนำทางนะครับเป็นคนกัมพูชานี่แหละนะครับพาเดินเท้าเข้ามานะครับใช้ช่องทางตามธรรมชาติจุดหมายปลายทางเนี่ยที่เข้าสู่ไทยได้แล้วเนี่ยใครโชคดีก็ไปหางานทำเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานะครับเข้าเมืองผิดกฎหมายคุมตัวไปให้พนักงานสอบสวนสภ.โคกสูงในพื้นที่นะครับดำเนินคดีตามกฎหมายและผลักดันกลับสู่ประเทศต่อไป
ค่ะ ค่ะคือเอาจริงๆนะคะเขมรอดอยากคำนี้ ยังใช้ได้นะคะเพราะอะไรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบูรพาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่1ค่ะพันเอกชัยณรงค์กาศรีนะคะท่านออกมาบอกอย่างนี้ว่าไอ้โดรนที่ใช้ในการบินตรวจสอบแรงงานลักลอบเข้าไทยเนี่ยนะคะคุณกันจอมพลังเขาให้มานะคะคุณผู้ชมขอชื่นชมเลยค่ะและเป็นพื้นที่ที่จับได้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีวัตถุระเบิดที่ยังไม่ได้เก็บกู้อีกเยอะอันตรายมากเลยนะแต่คนกัมพูชาถ้าไม่อดอยากไม่ยอมเสี่ยง
เสี่ยงตายเลย
ท่านถึงบอกไงว่าอดอยากมาก
เห็นไหมในพื้นที่ภาคหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเข้าใจเหตุผลแล้วหรือยังครับว่าทำไมทหารถึงยังไม่บางจุดในบางพื้นที่เห็นไหมครับอันตรายวัตถุระเบิดคือเขายังไม่ให้ประชาชนเข้าไปเพราะว่ามันยังไม่มีการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่แล้วก็การเข้าเมืองมาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับคนเขมรนะครับที่เข้ามาเนี่ยจ่ายค่านายหน้าสูงถึงประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับและตั้งแต่ปิดด่านเนี่ยแน่นอนคนกัมพูชาคนเขมรนั้นตอนนี้เข้าไทยเป็นจำนวนมากมาเสี่ยงตายเอาตำรวจและทหารจับได้เกือบทุกวัน
ค่ะ
ลองฟังท่านดูฮะผบ.หน่วยครับ
การลักลอบเข้ามาแล้วก็มีการใช้โดรนในการที่จะไปตรวจจับแล้วก็ไปไล่จับเอาโดรนคืนเนี่ยไล่มีความร้อนมีอะไรพวกนี้ครับก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณกันเขา สนับสนุนให้มาเราก็ใช้โดรนตัวนี้ ไปตรวจแล้วก็เอาคนไปไล่จับ ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยบริเวณ ใกล้ๆหลักเขต 47 ไป 48 นะครับพื้นที่ตรงนี้ซึ่งมีวัตถุระเบิดยังไม่ได้เก็บกู้แต่เขาก็ทำการลักลอบเข้ามาก็ไม่กลัวเรื่องของระเบิดเช็คกับเขาดูสัมภาษณ์ดูว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าก็น่าจะในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองมาเพื่อที่จะมาหางานทำในฝั่งไทยเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยอาจจะไม่มีงานรองรับแล้วก็ไม่มีในเรื่องของ ไม่มีอะไรจะกินอะไรมาเนี่ยนะครับครับ
พี่โก๊ตตรงนั้นดงระเบิดเยอะไหมฮะ
เยอะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่เก็บกู้ครับ
อ๋อ
พื้นที่ยังไม่เก็บกู้ครับใช่
ของเราเก็บแล้ว
ของฝั่งเราอย่างเดียวของฝั่งเราอย่างฝั่งเดียวฝั่งเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ในพื้นที่ของเรามาตั้งแต่ข้ามเส้นเขตแดนมาเนี่ยยังมีวัตถุระเบิดที่ไม่ได้เก็บกู้อยู่โซนบ้านภูน้ำเกี้ยงการลักลอบ
ท่านผู้ชมครับอีกคนหนึ่งเป็นคนเขมรนะครับอายุ 43 ปีที่ชื่อว่านายทีนะครับเข้าประเทศไทยมานะครับแบบผิดกฎหมายผ่านช่องทางตามธรรมชาติตามตะเข็บชายแดนตามป่าตามเขานี่ครับ พาครอบครัวมาด้วยนะครับ เดินเท้ามานะครับกว่า 30 กิโลเมตร เหนื่อยนะท่านผู้ชมครับ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย ตั้งใจนะครับว่าถ้าหลุดไปได้เนี่ยจะไปทำงานที่มีนบุรีนะครับต้องจ่ายค่านายหน้าก่อนนะครับค่าตงก่อน 6,500 บาทแต่ว่าปลายทางจะไม่รู้ว่าจะโดนจับหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าเคยเข้ามาทำงานในประเทศไทยแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่สองประเทศมีปัญหากันปะทะกันก็ต้องกลับประเทศไปที่เขมรแต่ไปอยู่ที่นั่นน่ะอัตคัด
ไม่มีเงิน
ขัดสน
ไม่มีรายได้
อดอยาก
หนี้สินก็เยอะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยตายดาบหน้าดีกว่า
ค่ะ
ฟังดูฮะ
แต่ว่าเราตัดสินใจเองมันไม่อยากไปมันไกลระยะทางมันไกลพนมเปญ เพราะเราอยู่ติดชายแดนชาวนานี่เรา ระยะเดินทางมันไกลมากกว่าเมืองไทยอีก
จ้ะ
พอเรามาเมืองไทยว่าเราใช้เวลาวันเดียวก็ถึงแล้ว ที่นู่นแต่เราต้องใช้เวลา2 วัน 2 คืนว่าจะถึงนู่นครับคิดบ้างครับ
แต่เรียกว่าเสี่ยงเอาเหรอพี่
แต่เราเสี่ยงเอาทำไงได้เรามัน ไม่มีทางเลือกเราต้องมาหาเงินที่นี่เพราะว่ามันอยู่ที่นี่มันสบาย หาเงินแบบ เราได้เก็บมั่งอ่ะ
ส่วนในจำนวนคนที่เขาจับได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ที่โนนหมักมุ่นเนี่ย52 คนเป็นเมียนมา7คน
ค่ะ
ชื่อว่านายเรนอายุ35 ปีครับบอกว่าไปกับคนเขมรนี่แหละนะครับบอกว่าตอนนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ชาวเขมรนี่แหละพอด่านปิดปั๊บเนี่ยก็กลับเข้าไทยไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับก็เลยลักลอบเข้าเมืองพร้อมกับคนเขมรนี่แหละนายหน้านะครับค่าใช้จ่ายเนี่ย 15,000 บาทอันนี้น่าจะแพงกว่าคนเขมรนะเห็นไหมถ้าเป็นคนเมียนมาโดนฟันนะครับ
อืม
เขมรด้วยกันในประมาณ 6-7 พันบาทในหน้าเขมรเห็นไหมหน้าเลือนไหม
ค่ะ
เห็นไหมแต่ถ้าเป็นคนไม่ใช่คนเขมรด้วยกันโดนฟันเลยครับ
อ่า
15,000 บาทเขาบอกว่าเนี่ยโดนจับแล้วยังไงเสียดายตังค์ที่โดนจับเนี่ย
โอ้โห ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยค่ะคือตอนนี้เราก็ต้องระแวดระวังกันอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรคือช่วงเวลาเนี้ยค่ะก่อน 10 ตุลาคมเราต้องจับตาดูนะคะ
ครับ
ว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้าง